สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ โอ้โห Forza คันนี้ ทุกคนอาจจะเคยเห็นเนาะนี่พี่เขามาเลยค่ะ อันนี้ตัวเป็นๆเลย สวัสดีค่ะพี่โหอ่านี่ค่ะ น้ำพี่มาเย็นๆกินก่อนพักก่อน
เดี๋ยวจะหาเดี๋ยวหาวิธีทำก่อนครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์ที่แล้วครับผมครับ
เดี๋ยวต้องหาวิธีทำก่อน อันนี้มาไกลจากชลบุรีเลยนะพี่เนาะใช่ใช่ มาจากชลบุรีเลยเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวให้พี่ขวัญเนรมิตให้ว่าคันนี้จะเป็นยังไง โอเค สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวอีกแล้วค่ะ ดึกดื่นยำค่ำคืนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะได้รับเกียรติมาก ๆ เลยจากคันนี้ค่ะ น่าจะเป็น Forza Skylab คันเดียวในประเทศไทยชั่วโมงนี้ คุณพี่สมคิดค่ะ เดินทางไกลมาจากบ้านบึงชลบุรี ไว้วางใจให้ร้านขวัญมอเตอร์ซาวดูแลเรื่องไฟให้อ่า
ก่อนที่จะดูเรื่องไฟมาดูที่หัวใจก่อนเลยดีกว่านะครับผม
ใช่ค่ะ
ผมก็บอกไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ผมตอนนี้ทางร้านเรานะครับ ผมได้ทำทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็อ่าบำอ่าใช่ด้วยการเป็นจระบีนะครับ
แก้ไขพัฒนางาน
ผมฮะกันจระบีทุกจุดเลยนะครับ ผมฮะเพื่อกันจระบีอ่าเรียกกันสนิมแล้วก็กันเอ่อขี้เกลือนะครับ ผมครับแล้วก็จะมีนะครับ
อืม
ผมดีเลย์ก็จะมีให้แยกให้เห็นนะครับดีเลย์แล้วก็มีดีเลย์แตรดีเลย์ขาวเหลืองแล้วก็ดีเลย์ไฟสูงนะครับผมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่หัวใจก็คือสายรีโมททางร้านเราก็บอกไว้แล้วนะครับ ผมว่าเราไม่มีปลั๊กตรงรุ่น เราทำการฝากสายไฟนะครับผม
อาศัยฝากสายไฟ
อาศัยฝากนะครับ ผมเพราะว่าเราไม่ได้ถอดเล่นอยู่แล้วพอถอดปุ๊บมันก็อยู่ในช่วงนี้เราก็ถอดโคมไฟได้ปกตินะครับ
อา
ผมครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อโคมไฟหรือเลี้ยวในโคมนะครับสปอตไลท์ไงนะครับต่างๆนานาครับ
อา
เราก็ใช้เทคนิคการฝากสายไฟหมดนะครับ แต่ไม่ได้ปอกขาดนะฝากสายไฟนะครับ ผมครับ
อืม
แล้วเราเก็บงานแบบนี้นะครับ ผมฮะทุกชิ้นงานเลยนะครับ ผมครับก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ผมก็รบกวนหน่อยนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ ผมฮะ
ที่เป็นงานเก่าๆ
เก่าๆรบกวนถ้าไม่สบายใจเสียอะไรนะครับ
อา
ผมฮะเข้ามาให้ผมดูแลหน่อยนะฮะ
ให้โอกาสหน่อย
ให้โอกาสหน่อยนะครับ ผมฮะอย่าไปให้ร้านอื่นทำนะครับพี่นะฮะ
อา โอเค
โอเค
อ่า พร้อมกับตอนนี้ค่ะ เรารีวิวไปหมดแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ติดแตรแค่ว่าเปิดสมองให้ดู
เดี๋ยวเราไปดู
แล้วก็อันเนี้ยจะเปิดให้ดูคร่าวๆเลยไหม คร่าวๆ ติดตั้งไปเลยแบบว่าจบๆ 6 ดวง 50 วัตต์ 4 ดวง พร้อมกับ 40 วัตต์
โอ้คลิปนี้ยาวอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูทีเดียวเลยดีกว่าข้างนอกตั้งไฟดีกว่าโอเค
โอ้โฮ อะได้เลยอะจัดไป อันนี้เบื้องต้นก่อน
คลิปยาว
เดี๋ยวเราไปดูเบื้องต้นด้านนอกที่ว่าจะตั้งไฟเนี่ยคุณพี่เขานั่งรออยู่
ติดแต่ก่อนครับผมแถมแต่
น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ มาไกลนะคะ โอ้โฮ ดูแลอย่างดีอยู่แล้วร้านเรา เพราะว่าให้เกียรติกับร้านเราขนาดนี้เราก็ดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
เอ่อขอให้มาสัมผัสเราเป็นรอบที่สองนะ ให้เราดูแลนิดนึงนะ
อืม
อืม
ให้โอกาสเราก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปโพสต์ประจาน ก่อนที่จะไปโพสต์ว่าอะไรอะนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วย งานทุกชิ้นค่ะ มันไม่มีร้านไหนที่ไม่เคยทำผิดพลาดหรอกค่ะพี่ แต่ว่าถ้าผิดผะผิดพลาดแล้วแก้ไข อันเนี้ยน่าจะให้โอกาสบ้างเนาะ ไม่ใช่ว่าผิดพลาดแล้วคือไม่ติดต่อเข้ามา ไม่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 มาหาไม่โทรเข้ามา เอ่อ ให้โอกาสเราได้แก้ไขเลย ถ้าเราไม่รับผิดชอบก็ว่าไปอย่างอะ เอาล่ะ ช่างมันเรื่อง drama เราทำงานของเราดีกว่า อ่า
ชินแล้วแต่อยากจะดูแลลูกค้า
เอ่อ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูการตั้งไฟรีวิวด้านนอกกันเลย เอาละค่ะ อันนี้เรานะคะ ตั้งไฟ 6 ดวงตั้งไฟให้คุณพี่เขาเรียบร้อยหมดแล้ว เราดูว่าไฟสปอตไลท์ 6 ดวงเนี่ย ความสว่างจะขนาดไหน แต่สวิตช์เนี่ยเราแยกให้หมดเลย แต่ park ไฟเนี่ยเวลา park ไฟเนี่ย park พร้อมกันทั้งหมด 6 ดวง โอ้โห ไหนเป็นสวิตช์สเต็ปด้วยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าเป็น touring จ๋า เป็น touring มาก ๆ เป็นแบบพี่เขาเนี่ยเป็นนักเดินทางเลยทีเดียว
โอ้นี่ไง
ลูกค้าท่านใดที่สวนทางกับพี่เขานะคะ หลังจากวันที่ 30 ไปแล้วพี่เขาจะไปขึ้นเหนือเขาค้อแม่ฮ่องสอนยาวไปเลย
อย่าว่าเขานะ ให้โทรมาด่าผมนี่
ให้โทรมาด่าคนติดไฟนะคะ อย่าไปว่าพี่เขานะคะ นี่นะคะ โอ้โห
มาดูข้างหลังดีกว่าเต็มเต็มๆคันนะครับผมนี่เลยนะความเต็มคันเลยนะ
ดูความสว่างนี่ด้านหลัง ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับผมเดี๋ยวก่อนนะ เริ่มใหม่เลยนะครับ
อ่า
เปิดขาวหมดเลยนะขาวหมดเลยโอ้โหเป็นไงครับ
ค่ะเปิดเขาหมดเลยโอ้โห
อ่า แล้วเรามาดูเปิดเหลืองหมดเลยนะ เปิดเหลืองหมดเลยโอ้โห
เปิดเรื่องหมดเลยโอ้โห
โอ้โห
ป้อมยามเลยจ้ะพักไฟยามมาแน่
พร้อมยามเลยนะครับผมแล้วเรามาดูกันว่า
อ่านี่
เปิดไฟสูงขาวครึ่งเหลืองครึ่งเป็นไง โอ้โห เคลียร์ทางมากครับ รับรองไปไหน
แม่ฮ่องสอนยันเขา
ใช่ครับ โอเคนะครับผมฮะและอย่างหนึ่งคือเสริมความปลอดภัยครับ
นะคะ นี่
มันกระพริบได้ด้วยนะครับผมฮะนี่ครับผมครับ
ไหนสวิก
อืม
สวิกสเต็ป
อืมทำเองก็ยังงงเองนะครับผมครับพี่
โอ้โห
เป็นไงครับผม
นี่
โอเค
สุดยอด
ต้องกราบขอบพระคุณพี่มากเลยนะครับผมฮะที่ไว้ใจนะครับผมฮะ
ค่ะต้องขอบคุณพี่สมคิดมาก ๆ ที่ไว้ใจเลือกในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์พี่สมคิดบอกผมไม่สนใจดราม่าหรอกพี่
ครับ
ขอให้ผมได้มาลองก่อน
ขอฟังจากปากพี่หน่อย
ค่ะ
เสริมความปลอดภัยเฮ้ย
เสริมเสริมความปลอดภัย
ไม่ใช่เอ่อเพราะอะไรถึงมาติดร้านผมครับพี่
ถ้า อ่าทำไมถึงมาเลือกร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์คะพี่พี่สมคิด
ครับ
เอ่อผมได้ติดตามในช่องยูทูบมาครับ
ค่ะค่ะ
และได้ดูช่องของพี่จอห์นไรเดอร์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะลองดู
อยากจะลองดู
โอเค
อะโอเค
อ่า ส่วนเรื่อง drama ก็ไม่ไม่ซีเรียส
ค่ะ
ทุกคนมันต้องมีผิดพลาดทางบ้าง
โอ้
อ้าว
แต่ก็ให้แก้ไขได้
พี่ครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่สมคิดครับ
โอเค ได้ค่ะพี่ต้องกราบขอบพระคุณพี่มาก ๆเลยนะคะ
ฝากคันนี้ด้วยนะครับผมฮะ
เจอที่ไหนทักทายพี่สมคิดได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดพี่เขาเนี่ยเปิดเผลอเปิดไฟสูงใส่ใครก็มาด่าขวัญได้เลยนะคะ เพราะว่าเอ่อขนาดติดเองเนี่ยสวิกยังงงๆอยู่นิดนึงเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กันไป
ยังงงเลย อ่า เดี๋ยวให้พี่สมคิดขับวนรอบหนึ่งเลยครับผม
นี่แล้วโปรโมชั่นแตร นะ โปรโมชั่นแตรเสียงเบนซ์แป้นหน่อย
โอ้ท่านแรก
โอ้โห
โอเคพร้อมกับที่จับโทรศัพท์มือถือด้วยแหละนะครับผมฮะเดี๋ยว
นี่ อะ มีที่จับโทรศัพท์มือถือมีที่เสียบ
อ่า
USB ในตัวด้วย นี่เอาละค่ะ
อ่าพี่สมคิดขับมาเลยครับผม มาตักมานี่เลย
อ่าอ่าพี่ขับได้เลยค่ะ ขับวนมาได้เลยอะเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใด สนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์หรือรายการอะไรจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ขอติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลย ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้ามาก ๆ ที่ไว้วางใจมั่นใจเลือกในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คันนี้สวยนะเนี่ย